ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เขตเมืองเยี่ยนกัง ครู่ต่อมา หลัวเฟิงออกเดินทางพร้อมกับผู้คนหน่วยย่อยนี้ ออกจากป่าทึบโบราณแห่งนี้ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก ฉันเองแค่ถือว่าฝึกฝีมือ ตอนนี้กลับบ้านได้แล้ว พวกเราไปด้วยกัน จะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น เด็กหนุ่มเสื้อเกราะสีเงินร่าเริงอย่างยิ่ง นึกอยู่ในใจ คนหนุ่มชุดเกราะสีดำคนนี้น่าจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ ขืนปล่อยให้เดินทางคนเดียว อาจจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งเปล่า อย่างไรเสียก็ต้องกลับไปอยู่แล้ว จะได้พาเข้าเมืองไปด้วยกันเลย ความรู้สึกที่ได้ช่วยคนช่างดีเหลือเกิน เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินคิดอยู่ในใจ เออ ยังไม่ทันแนะนำตัวเลย ฉันชื่อนาเคอร์ นายล่ะ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินส่งยิ้มให้หลัวเฟิง ฉันชื่อเฟิง หลัวเฟิงตอบ เฟิงเหรอ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินพยักหน้า เอ่ยปากชม เป็นชื่อที่ดี พี่เฟิงอายุมากกว่าฉัน ก็ขอเรียกว่าพี่เฟิงละกัน เดี๋ยวพอไปถึงเขตเมืองเยี่ยนกัง ถ้าพี่เฟิงมีเวลา ฉันจะพาพี่เฟิงเที่ยวเอง ฉันเติบโตขึ้นในเมืองนี้ เขตเมืองเยี่ยนกัง หลัวเฟิงยิ้มพยักหน้า จากข้อมูลที่ได้มาจากบริษัทจักรวาลจำลอง แม้ว่าจะมีคำอธิบายที่ค่อนข้างละเอียด ถึงอย่างไร พิภพธารโลหิต ก็เป็นพิภพที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ไม่สามารถลงรายละเอียดได้มาก ได้แต่อธิบายให้รู้สภาพโดยคร่าวๆ นอกจากนี้ ถ้าอธิบายความลับมากเกินไป มันก็ไม่ก่อเกิดผลในการฝึกฝน ทดสอบสมาชิกระดับแกนกลางเสียแล้ว ตามข้อมูลที่ได้มา ในพิภพธารโลหิต แบ่งศักยภาพออกเป็นระดับปฐพี ระดับท้องฟ้า ระดับเหนือเมฆ ระดับครองเขต ระดับครองพิภพ และระดับเทพอมตะ ที่จริงก็เกือบเท่าระดับดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ จักรวาล เจ้าเขต เจ้าแคว้น และอมตะในจักรวาลพอดี เมื่อเทียบในพิภพธารโลหิตหลักๆแล้ว แบ่งออกเป็นเมืองเขตปกครองกับเมืองพิภพ เมืองเขตปกครองเป็นกึ่งกลางของเขตพื้นที่ปกครองแห่งหนึ่ง ผู้ปกครองของเมืองเขตปกครองก็คือผู้ครองเขตหรือเจ้าเขตนั่นเอง ส่วนเมืองพิภพก็คือกึ่งกลางของพิภพหนึ่ง เจ้าเมืองผู้ครองเมืองพิภพก็คือผู้ครองพิภพหรือเจ้าแคว้นนั่นเอง ในพิภพธารโลหิตอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น แต่ละเมืองพิภพจะมีเขตปกครองที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายร้อยถึงหลายพันกิโลเมตร มีประชากรนับร้อยนับพันล้านคน ในพิภพธารโลหิตนั้น มีเมืองที่พบเกินกว่าสิบล้านแห่ง เหนือกว่าเมืองพิภพขึ้นไป ก็คือตำหนักเทพอมตะอันสูงส่ง ตำหนักเทพอมตะนั้นมีฐานะล้ำเลิศ ปกติจะไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไปในพิภพธารโลหิต ดูเหมือนว่าตำแหน่งที่ฉันล่อนลงมาจะอยู่ในเขตปกครอง เขตเมืองเยี่ยนกัง หลัวเฟิงนึกตองอยู่ในใจ เมืองหลักของเขตเมืองเยี่ยนกัง น่าจะเป็นกึ่งกลางของพื้นที่บริเวณหลายสิบล้านตารางกิโลเมตร เจ้าผู้ครองเขตเป็นนักรบระดับเจ้าเขต ฉันต้องการจะได้ผลึกธารโลหิตแม้ว่าข้อมูลที่บริษัทจักรวาลจำลองให้มาไม่ได้พูดถึงผลึกธารโลหิตสักเท่าไหร่ บอกแค่ว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติภายในพิภพธารโลหิต คนโง่ก็เดาออกว่าเป็นของวิเศษ ในเมื่อบริษัทได้ตั้งชื่อพื้นแผ่นดินนี้ว่าธารโลหิต ยังต้องบอกอีกหรือว่าผลึกธารโลหิตมีความสำคัญขนาดไหน ในใจของหลัวเฟิงมีแผนอยู่ก่อนแล้ว เข้าไปในเมืองพิภพธารโลหิต มีอารยธรรม มีตัวหนังสือ ในเมืองจะต้องมีหนังสือให้หาซื้อได้ ฉันจะหาข้อมูลของผลึกธารโลหิตจากหนังสือเหล่านั้น แม้ว่าอาจจะใช้วิชาสะกดจิตในการสอบถามข้อมูล แต่การถามจะสู้การอ่านรายละเอียดในหนังสือได้อย่างไร เมืองเขตปกครองที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบล้านกิโลเมตร ย่อมเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง จะต้องมีสิ่งที่เขาต้องการแน่นอน ในสถานที่ที่มีอารยธรรม เงินตราย่อมมีความสำคัญยิ่ง วัตถุดิบที่ล่าได้จากอสูรเถื่อน น่าจะขายได้เงินไม่น้อย จะคิดอ่านทำอะไรนั้น หลัวเฟิงย่อมมีแผนอยู่ก่อน ตัวเขาเป็นคนจากนอกพิภพ จำเป็นต้องปกปิดฐานะ เวลานี้เพิ่งจะมาถึงพิภพธารโลหิต จึงไม่ควรทำตัวให้โดดเด่นนัก นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงล่อนลงมาในป่า แต่ไม่ได้บินตรงเข้าไปในเมือง ในป่าสามารถหาวัตถุดิบจากอสูรเถื่อนไปขายให้ได้เงินตรา และในผืนป่าที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นหมื่นกิโลเมตร ยังถือว่าเป็นป่าอสูรเถื่อนธรรมดาผืนหนึ่ง อสูรเถื่อนที่ร้ายกาจที่สุดในป่า ก็แค่ระดับดาวฤกษ์ขั้นแปดหรือขั้นเก้าเท่านั้น ไม่มีระดับจักรวาลแม้แต่ตัวเดียว ตอนที่เด็กหนุ่มชุดเกราะสีดำพูดคุยกับหลัวเฟิงอยู่นั้น คุณอาเหลย ชายร่างกำยำและลูกทีมต่างก็แอบนินทาพวกเขา เจ้าเด็กท่าทางโง่ๆคนนี้เรียกว่ามากับดวงจริงๆ พลอยได้รับการคุ้มครองจากพวกเราด้วย เพราะคุณหนูใจดีเกินไป ถ้าเป็นฉันขี้เกียจยุ่ง ฮึฮึพี่น้องทั้งหลาย ว่าไปแล้วตอนที่เจอเจ้าเด็กหนุ่มที่ชื่อเฟิงคนนั้น หันไปทำหน้าโง่ๆ มองไอ้ตัวอสูรมังกู่ที่โผล่เข้ามาหา ฉันแทบหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่า ไม่รู้จริงๆ ว่าเจ้าเด็กหน้าโง่คนนี้ ทำไมถึงกล้ามาในป่าอสูรเถื่อนได้ ตอนอยู่รอบนอกคงไม่ค่อยได้เจออสูรเถื่อนที่ร้ายกาจสักเท่าไหร่ ไม่งั้นคงกลายเป็นอุจจาระพวกมันตั้งนานแล้ว พวกหน่วยคุ้มกันพากันกระซิบนินทา หุบปากให้หมดเลย คุณอาเหลยส่งเสียงตวาด ลูกทีมพากันเงียบเสียงลง ระวังหน่อย เราอยู่ระหว่างเดินทางกลับเมือง เส้นทางนี้ห่างเมืองอีกหลายพันกิโลเมตร มักจะเจอโจรระหว่างทาง มีหัวหน้าอยู่ทั้งคน โจรตาบอดที่ไหนกล้ามาตอแยด้วย นั่นสิ ขืนมาก็เป็นการลนหาที่ ชายร่างกำยำ เพียงแต่เหลือบมองหลัวเฟิงกับเด็กน้อย แปลกหน้าที่บังเอิญช่วยมาคนนี้ เขาไม่ได้รู้สึกดีด้วย ความใจดีของนายน้อย ก็ทำให้เขาเอือมระอา เพราะเขารู้ดีว่าพิภพนี้มีการเทิดทูนผู้แข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยร้อยเล่ห์พันเหลี่ยมในการลอบสังหาร ความใจดีเกินไป อาจจะทำให้นายน้อยพลาดท่า นายท่านก็ออกจะตามใจนายน้อยเกินไป ยังบอกว่าต้องรอจนกว่านายน้อยเติบโต เต็มที่ค่อยให้ไปลิ้มรสความลำบาก ชายร่างกำยำได้แต่แอบส่ายหน้า เห็นบนถนนใหญ่ตามทุ่งกว้าง มีเงาคนเลือนลางกลุ่มหนึ่งกำลังเร่งรีบเดินทาง นี่ก็คือหน่วยของหลัวเฟิงกับเด็กหนุ่มในชุดเกราะสีเงิน ระหว่างเร่งรุดเดินทาง ยังได้ยินพวกเขาส่งเสียงพูดคุยกัน การรักษาความเร็วในการเดินทางพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น สำหรับนักรบในระดับขั้นปัตตภีขั้นสูงนั้น ถือว่าสบายสบาย ดูนั่น ไกลออกไปนั้นก็คือเขตเมืองเยี่ยนกังเรา พวกเราห่างจากเมืองหลักอีกราวหนึ่งชั่วโมงเศษ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงิน ชี้ออกไปไกล พอมองเห็นเงาของเมืองขนาดใหญ่เลือนลาง ปากพูดด้วยภาษาถิ่น หลัวเฟิงเองก็สนทนาด้วยภาษาถิ่นเช่นเดียวกัน เพียงแต่สำเนียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คลื่นโคม หลัวเฟิงกับหน่วยที่กำลังเดินทางด้วยความรวดเร็ว ต่างรู้สึกถึงคลื่นสั่นสะเทือนที่ถ่ายทอดมาตามพื้น พอหันกลับไปมอง เห็นด้านหลังไกลออกไป มีเงาสีดำกลุ่มใหญ่กำลังเดินทางเข้ามาประชิดใกล้ คนอื่นๆยังมองไม่ค่อยชัดด้วยตาเปล่า แต่หลัวเฟิงเห็นชัดเจนถึงอสูรที่ผ่านการฝึกฝนแต่ละชนิด อสูรเหล่านี้บ้างมีร่างใหญ่ บ้างมีปีกที่หลัง ต่างวิ่งตะบึงมาด้วยความเร็วสูง อสูรเถื่อนที่ถูกกำลาบแล้ว หลัวเฟิงมองไปทีเดียวก็รู้ว่าในบรรดาอสูรที่ถูกขี่อยู่นั้น จำนวนหนึ่งเป็นอสูรเถื่อนที่ก่อนนี้เขาเคยฆ่าไปในป่ามาก่อน พวกเราหลบออกไป ชายร่างกำยำส่งเสียงบอก แล้วหน่วยย่อยของพวกเขาก็ขยับเข้าไปข้างทาง ด้านหลังมีกองกำลังขนาดใหญ่ที่ขี่อสูรเถื่อนมาหลายร้อยตัว วิ่งตะบึงผ่าน เกือกหยาบหนาและกรงเล็บเล็ก แหลมคม เกือกหยาบหนาและกรงเล็บแหลมคมของพวกมัน ตะกุยไปบนพื้น ฝุ่นทรายบนพื้นปลิวขึ้น ครู่เดียวก็ถูกแรงดึงดูดมหาศาลดูดกลับลงพื้นอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันคุณหนูนาเคอร์ไม่ใช่หรือ เสียงหัวเราะเหยียดเหยียด โอบล้อมเข้ามาราวกับลมพายุ ทันใดนั้นกองกำลังขนาดใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปก็หยุดลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้นมีหลายสิบคนขี่อสูรเถื่อนวิ่งแยกมาหาหลัวเฟิงกับพวก ความรู้สึกแค่แวบเดียว นักรบที่ขี่อสูรเถื่อนหลายสิบคนก็มาถึงเบื้องหน้า ผู้นำของกองกำลังกลุ่มนี้เป็นเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลา อสูรเถื่อนที่เขาขี่อยู่มีเกล็ดไปทั่วทั้งตัวรูปร่างคล้ายเสือ แต่มีขนาดยาวถึงสิบกว่าเมตร ชายหนุ่มจ้องหน้าหนาเคอใบหน้ามีรอยยิ้มอย่างได้ใจ โยฟาง เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินสีหน้าเปลี่ยน แหมแหมดูเหมือนว่ายอดอัจฉริยะด้านแผงสอนของเราจะเกิดกลัวขึ้นมาแล้วสิ สีหน้าของเด็กหนุ่มหล่อเหลาร่างสูงใหญ่ ค่อยๆเย็นชาลง คานหัวเราะ คงนึกไม่ถึงสินะ ว่าจะถูกฉันมาเจอเข้านอกเมือง คุณหนูโยฟาง เสียงเข้มเสียงหนึ่งดังขึ้น ชายร่างกำยำด้านข้างสืบเท้ามาหนึ่งก้าว สายตากวาดมองไปยังผู้คนกลุ่มใหญ่ด้านหลังเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่ผู้นั้น กล่าวเสียงเข้ม นายของเรากับสกุลโยของท่านก็พอมีสัมพันธ์กัน หวังว่าคุณหนูโยฟางอย่าได้ทำเรื่องบ้าๆ ฉันกำลังพูดอยู่ แกมีสิทธิ์อะไรมาสอด เด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่ตวาดใส่สีหน้าเหี้ยมเกียม ไสหัวไป หุบปากไปเลย โยฟาง เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินคำรามใส่ ฮ่าฮ่าฮ่า นาเคอร์ ผู้อ่อนโยน นายมองสถานการณ์ไม่ออกหรือ นี่อยู่นอกเมือง ตาแก่พ่อนายมาช่วยนายไม่ทันแน่ เด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่สีหน้าเหี้ยมเกียม กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเล็กน้อย สองตาฉายแสงราวกับอสรพิษ ฉันไม่เคยลืมความอัปยศที่นายทำกับฉันเมื่อครึ่งปีก่อน หลัวเฟิงที่อยู่ด้านข้างขมวดคิ้ว กำลังของทั้งสองฝ่ายเห็นได้ชัดว่าต่างกันมาก กองกำลังฝ่ายของโหยฟางยังไม่ต้องพูดถึงคนกลุ่มใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง ลำพังลูกน้องหลายสิบคนที่อยู่ใกล้ตัวก็มีระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า หนึ่งคน ระดับขั้นเจ็ด ขั้นแปดอีกเก้าคน แล้วฝั่งนี้ล่ะ ยอดฝีมือทางฝั่งหน้าเคอเก่งที่สุดคือคุณอาเล่ย ซึ่งก็เป็นแค่ดาวฤกษ์ขั้นหกถึงขั้นเจ็ดเท่านั้น ที่นี่ยุ่งละสิ คุณอาเล่ยรู้สึกร้อนรนใจ กองกำลังนี้แทบจะขนเอายอดฝีมือของสกุลโหยมาครึ่งค่อนสกุล ยอดฝีมือมากมายขนาดนี้ ติดตามเด็กน้อยคนหนึ่งออกมา มันประหลาดเหลือเกิน หัวหน้าทำยังไงดี หัวหน้า ด้านหลังของคุณหนูโหยฟางคือ ดาบหยดโลหิตหนึ่งในสามยอดฝีมือสกุลโหย เป็นนักรบระดับสุดยอดในขั้นท้องฟ้า มันคนเดียวก็กวดพวกเราเรียบแล้ว ทั้งหน่วยรู้สึกลนลาน สองตาของเด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงิน ราวกับมีไฟโพยพุ่ง จ้องมองเด็กหนุ่มร่างสูงที่ขี่อยู่บนหลังอสูรเถื่อนอย่างดุดัน ตวาดว่า โหยฟาง มีลูกเล่นอะไรก็ใช้ออกมาเลย อ๋อ มีบุคลิกภาพของยอดฝีมือนี่ เท่เสียจริง เด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่หัวเราะเยาะเย้ย ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าเข้มแล้วตวาด พวกเราจัดการสั่งสอนคนพวกนี้ให้หนักหน่วง แต่อย่าฆ่าพวกมัน คนอย่างฉันไม่ใช่พวกโหดเหี้ยม อีกอย่างจับเจ้าหน้าเคอเอาไว้ ฉันจะได้คอยดูแลมันอย่างใกล้ชิด ครับ นักรบที่ขี่อยู่บนหลังอสูรเถื่อนขานรับพร้อมกัน เช่ง คุณอาเล่ยหน่วยคุ้มกัน พากันชักอาวุธออกมาพร้อมกัน คนหนุ่มร่างสูงใหญ่บนหลังอสูรเถื่อนหัวเราะ หากใครขัดขืนก็ฆ่ามันซะ ยกเว้นคุณหนูหนาเคอ เขาเป็นพี่น้องที่รักที่โตมาพร้อมกับฉันลงมือได้ ทันใดนั้น นักรบต่างก็ลอยตัวขึ้นจากหลังของอสูรเถื่อน โผเข้ามาหาหน่วยของหนาเคอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ